เด็กกระทำความผิดต้องรับโทษหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 73 ถึงมาตรา 76 กรณีอายุไม่เกิน 12 ปีถ้ากระทำความผิด ไม่ต้องรับโทษ กรณีอายุกว่า 12 ปีแต่ยังไม่เกิน 15 ปีถ้ากระทำความผิด ไม่ต้องรับโทษ แต่ศาลมีอำนาจสั่งมาตรการพิเศษเช่นว่ากล่าวตักเตือน ส่งไปสถานฝึกอบรมหรือคุมประพฤติ กรณีอายุกว่า 15 ปีแต่ต่ำกว่า 18 ปีถ้ากระทำความผิด ศาลจะลงโทษหรือไม่ก็ได้ ถ้าลงโทษให้ลดโทษกึ่งหนึ่งแต่ถ้าไม่ลงโทษให้กำหนดมาตรการฟื้นฟู กรณีอายุตั้งแต่ 18 แต่ยังไม่เกิน 20 ปีถ้ากระทำความผิด ต้องรับโทษ แต่ศาลอาจลดโทษ1 ใน 3 หรือกึ่งหนึ่ง ทั้งนี้หากเด็กกระทำความผิดพ่อแม่จะต้องร่วมรับผิดชอบโทษทางแพ่งโดยการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เว้นแต่ดูแลด้วยความระมัดระวังแล้ว ความรู้ทางกฎหมายดีๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะคะ